สวัสดีครับ วันนี้เราพามารีวิว มหกรรมยกของทะเลมาไว้ที่ท่าบ่อนะครับ วันที่ 20 และ 21 นะครับ ที่โลตัสท่าบ่อ อาหารทะเลเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากระพง กุ้งสด ปูหอย ครบหมดนะครับ วันนี้แม่บ้านผมจัดมาหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสดทะเลแล้วนะครับ อาหารแห้งทะเล ขนมหวาน หลายอย่างเลยนะครับ มีให้เราเลือกนะครับ ของทะเลสดมากนะครับ ปลากระพงตัวสดๆใส่แหนวตัวละ125นะครับ กุ้งขาว กุ้งกุลา กุ้งสารพัดนะ แม่บ้านผมก็จัดมานึ่งมะนาวนะครับปลาทูสดก็เอามาต้มมะดันนะครับ และพิเศษวันนี้แม่บ้านผมจัดปลาฉลามมาให้กินเลยเปิดพิสดารครับ เขาบอกจะมาเปิดเมนูปลาฉลามผัดพริกไทยดำนะครับ ปูม้าก็สดนะครับ เอามาดองน้ำปลาเนี่ยอร่อยเลยนะครับ ปูเนื้อก็ ยังดิ้นๆอยู่เลยนะครับ กุ้งเนี่ยถ้าชอบแบบสดๆเผาเป็นๆเลยก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับ ยังดิ้นๆอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวตายแล้วนอกน้ำแล้วก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ ว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ หอยหวานหอยแครงนะครับ หอยลายมีหมดนะครับ มีหลายไซส์หลายราคาให้ท่านเลือกนะครับ หอยแครงเองก็มีหลายแบบนะครับ หอยแมลงภู่ก็มีนะครับ หมึกสายทอดปลากระพงทอดตัวละ150 บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยำเรียบร้อยแล้วนะครับ แซลมอนจากนอร์เวย์ก็มีนะครับแล่กันแบบสดๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆโตๆก็อย่าเอาแบบเป็นตัวเลยก็มีนะครับเนี่ย แซลมอนนะครับ ตัวขนาดนี้เลยนะครับ แช่มาแล้วก็แล่ให้เห็น อยากซื้อแบบเป็นตัวหรือซื้อแบบเป็นแพ็คหรือดองน้ำปลาดองซีอิ๊วท่านก็เลือกได้เลยครับ หมึกกระตอยก็มีนะครับ อาหารแห้งนะครับ พวกปลาหมึกกุ้งแห้งกะปินะครับ มีให้ท่านเลือกมากมายนะครับ หอยจ้อปูเกี๊ยวนะครับ มีหมดนะครับ กระเทียมโทนนะครับปลาเค็ม ดองมาในน้ำมันก็มีนะครับ เคยกะปินะครับระยองมีปลาหวานนะครับ หนังปลาทอดกรอบวันนี้แฟนผมก็จัดมานะครับ กาละแมเจ้าดังจากเชียงรายนะครับ ของสินค้าโอท็อปก็มาเช่นกันนะครับ จอปูทอดมันปลากายนะครับ จากชลบุรีปลาสลิดบางบ่อ ไข่ล้วนๆเลยนะครับ ปลาเส้นนะครับ จากเจ้าดังนะครับ ปลาไข่ในแพ็คละ60 บาทถูกนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ กุ้งแห้งเนี่ยปลาหวานกะปิเนี่ยท่านมาเลือกจัดสรรไปได้เลยนะครับ แฟนผมก็ จัดมาหลายชุดเหมือนกัน บะจ่างเจ้าดังจากสวนพลูนะครับ มาแล้วครับห่อละ 40 บาทนะครับ ของทะเลวันนี้หลากหลายสารพัดจากชลบุรีเลยนะครับสำหรับร้านนี้อยู่ทางเข้าเลยนะครับ นอกจากของคาวแล้วของหวานก็มีนะครับ แนวของหวานก็มีให้ท่านเลือกนะครับ เนี่ยฮะเห็นอยู่ขนมเปี๊ยะนะครับ หลากหลายไส้นะครับ หอยทอดผัดไทยมีหมดนะครับ หอยทอดก็ทอดได้กรอบเลยนะครับ ผัดไทยนี่ก็ ห่อละ ไม่แน่ใจ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับปลาทูแม่กลองนะครับหน้างอคอหัก ตัวใหญ่ๆโตๆนะครับ จากแม่กลองนะครับมาแล้วนะครับ ยำปลาดุกฟูทอดกรอบก็มานะครับ มากมายสารพัดจริงๆครับ เยอะไปหมดละลานตานะครับ มาเลือกมาหา มาซื้อกันได้เลยนะครับ ปั้นขลิบไส้บางๆนะครับไส้เยอะๆแป้งบางๆนะครับข้าวหลาม แล้วก็หม้อแกงนะครับมีนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันที่โลตัสท่าบ่อ2วันนะครับ20 21นะครับ2วันที่โลตัสท่าบ่อสวัสดีครับ